อยากไปพบหลวงพ่อที่ที่นู่นครับ
ไม่เหมือนเหมือนลูกนี่อยากให้เขาไปแต่หนูก็พยายามถ้าหนูกลับลงไปนี่ให้เธอไป
เราจะไปเจอกันที่ไหนวะเราจะเราจะไปเมื่อไหร่ภูเพชรเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อเธอจะพาเขาไปด้วยเหรอ
หนูหนูก็อยากให้เขาไปค่ะมันก็จะมีญาติที่บ้านอยากไปด้วยค่ะ
อ่า มีญาติที่บ้านเธอไปด้วยอ่างี้
ค่ะพี่สาวมีพี่สาวมี
เรื่องสามีเธอค้างไว้ก่อน
ค่ะ
อ่าเป็นว่าแล้วย้อนกลับมานางเอก มีปัญหาอะไร
เราฝัน
เธอก็ไม่มีปัญหากับแม่ตอนต้นก็ไม่ค่อยชอบหน้าเท่าไหร่ คือมองแล้วมันก็แบบขวางๆ
ค่ะ
พูดเลยไม่ฟัง และหลังจากแม่บวชแล้วเป็นไงบ้าง
ดีค่ะ
พอพูดรู้เรื่องรู้เรื่องแล้วป่ะพอ พอที่จะแบบว่าคุยกันได้บ้างหรือเปล่า
ค่ะ
ตอนหลังดีขึ้น แสดงว่าผีในตัวเธอก็อาจจะได้บุญได้กุศลแม่เธอมีบุญเพิ่มขึ้นเธอก็เลยได้สติใช่ไหม อ่า แล้วไงต่อเนี่ยคือสี่เดือนที่แล้ว
แล้วมัน ค่ะเอาแล้วฝันตอนที่ฝันหลวงพ่อไปบ้านด้วย ฝันหลวงพ่อไปบ้าน
เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
ขอหลวงพ่อ
หลวงพ่อไปบ้านแล้วก็พาหลวงพ่อพาขึ้นไปบนบ้านแล้วก็พาสวดมนต์กับแม่วัน
อ่า
ค่ะสวดมนต์กับแม่วันแล้วก็ แล้วหลวงพ่อเหมือนอ่ะเล่าให้หลวงพ่อฟัง
พูดดังๆเล่าให้แบบ
แล้วพาเดินไปไหน
พาเดินขึ้นไปบันไดสูงสูง
สูงๆเลยเหรอ อ๋อเดินไปภูเพชรเนี่ย อันนี้ภูเพชรโคตรเหนื่อยเลยภูเพชร
ใช่ยังยังอีกมีอีกตัวหนึ่ง
อันนี้พญานาคแล้วเหรอ
ใช่มันจะมีเขาจะฝันถึงพญานาคเจ็ดเจ็ดองค์
อ่าแล้วไงพาไปบันไดสูงๆแล้วไงต่อ
แล้วก็ไปเจอ พระพุทธรูปเป็นห้องสีทอง
เป็นยังไงรูปไหน
พระพุทธรูปเป็นสีทองเหรอ
เขาทำ
ทำอย่างนี้
ทำมืองี้เหรอ
ค่ะ
องค์ใหญ่องค์เล็ก
องค์ใหญ่
สีทองเนี่ยมันเป็นมันเป็นทองคำหรือว่ามันเป็นหินที่เขาทาสี
เป็นหินไหมทีแรกเราเห็นหรือว่าเป็นทองเลย
ไม่มันเหมือนเป็นทอง
เป็นทองเลยเหรอ แล้วตอนนั้นไปกันกี่คน
ไปกันสี่คน
สี่คนมีใครบ้าง
มีหลวงพ่อแล้วก็แม่วันแล้วก็แม่แล้วก็หนู
เธอสองและเจนิวันกับหลวงพ่อ
แม่วันกับหลวงพ่อ
ไปกันสี่คนเดินขึ้นไป
ค่ะ
แล้วไปทำพิธีอะไรกัน
ไปสวดมนต์
ไปสวดมนต์เหรอ ฝันอย่างนี้กี่ครั้ง
หนึ่งครั้ง
หนึ่งครั้ง เมื่อเร็วๆนี้หรือว่าเมื่อสามสี่เดือน
สามสี่เดือน
สามสี่เดือนอ่า
แล้ว ก็เยอะแล้วก็ฝันก็ฝันเห็นคนชุดขาวเป็นเทวดาก็พาขึ้นไปสวรรค์ด้วย
เหรอเทวดาพาเธอขึ้นไปสวรรค์อีกเหรอ แล้วเธอเดินตามอย่างเต็มใจหรือเปล่า
ค่ะ
เต็มใจ
แล้วก็มีปู่ปู่ยมพญายมราชด้วย
ปู่พญายมราชด้วย พาเธอไปไหน
เขาพาไปดูนรก
เหรอเธอไปเห็นมาแล้วเหรอ แล้วหวาดเสียวป่ะ <laughs> ดูงานแล้วรู้สึกว่าไม่ไหวใช่ไหม พาดูนานไหม
นาน
แล้วเขาอธิบายว่าไง
ตื่น
เขาบอกว่าถ้า ใครทำอย่างถ้าใคร ดื่มสุราเขาก็ให้ปีนต้นงิ้วอะไรอย่างเงี้ย
ให้ดื่มสุราให้ดื่มอะไรน้ำในกระทะทองแดงหรือเปล่า
เออใช่
เหรอเธอเห็นน้ำกระทะหรือเปล่า ใหญ่ขนาดไหน
ใหญ่
นอนกันกี่คน
เยอะค่ะ
เยอะเลยเหรอ <coughs> พวกที่ดื่มเตรียมตัวไป
แล้วก็มีอะไรอีกผิดศีลข้อสามใช่ไหม
หญิงชายไปนอนอยู่ในนั้นหรือเปล่าหรือไม่รู้ว่าเป็นหญิงเป็นชาย
รวมกันค่ะ
รวมกันเลยเหรอมันไม่มีหันหน้ามันดิ้งกันเลยเหรอต่างคนต่างแบบ
เขาเขาทำยังไงน้อง
ทุรนทุรายเหรอ เขาลงโทษอย่างรุนแรงใช่ไหม
ค่ะ
คือบอกว่านี่คือพวกดื่มสุรา แล้วไปไหนอีก
ไปสวรรค์ไหม
มีต้นงิ้วไหมต้นงิ้ว
มีค่ะ
เหรอเยอะป่ะต้นงิ้ว
เยอะไหมลูก
ก็เยอะอยู่ค่ะ
เยอะเลยเหรอคนเรียงคิวกันขึ้นไปงี้เลยเหรอ
มีมีเข้าอะไรเอาหอกแทงด้วยใช่ไหม
เอาหอกแทงขึ้นไป
เอาเลยนะ
หอกหอกแทง
แทงล่างเหรอ
อ่า
ขึ้นไป
หญิงชายไม่รู้
หอกแทง
หรือว่ามีทั้งหญิงทั้งชาย
ทั้งหญิงทั้งชาย
แล้วขึ้นไปแบบสบายหรือขึ้นไปแล้วยังไง
ทรมาน
ทรมานเลยเหรอ ไอ้พวกนี้คือผิดศีลกับพญาปู่พญาเขาบอกพญายมราชเขาบอกว่าทำผิดอะไร
มีศีลอะไร
ข้ออะไรศีล
สิ่งข้ออะไรลูก
ศีลข้อสาม
ข้อสามเรื่องของความรักใช่ไหม เรื่องของความไม่ซื่อสัตย์ใช่ไหมอ่า อันนี้ทรมานแสนสาหัสดูอยู่นานไหม
นาน
หนาวไหม
ร้อน
ร้อน ไม่หนาวในใจไหมว่าโอ้ถ้าทำผิดแล้วมันจะต้องทรมานแบบนี้น่ากลัวเปล่า
น่ากลัวค่ะ
น่ากลัวมากเลยเหรอ อ่าแล้วไปไหนอีก
แล้วต่อต่อไหมลูกต่อขึ้นไปสวรรค์ไหม
ไป
ใครพาขึ้นไป
นรกอยู่นานหรือเปล่านรกอะอยู่นานหรือเปล่า
นานนั่งอยู่แล้วเขาก็ล้อม
ล้อมเธอเลยเหรอ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็ฝันไปแม่น้ำโขงแล้วก็เห็นพญานาคเจ็ดองค์นี้บ่อย
เห็นตางี้เลยเหรอป่ะ
ค่ะ
ยืนอยู่เนี่ยเห็นเลยเหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่ตอนฝัน
ไม่ต้องไปหลับตาอะไรเลยเหรอ
ฝันนะคะหลวงพ่อ
ฝัน
ไม่แล้วเห็นตาเปล่าเคยเห็นหรือเปล่า
ไม่เคย
แต่เขาพอหลับทีไรก็จะเห็นพวกนี้ใช่ไหม
ค่ะ
โอเค แสดงว่าเขาเนี่ยมีการสื่อสารในยามหลับเกือบทุก
ใช่แล้ว
คืนเลยใช่ไหม
เกือบเกือบ
อ้าว แล้วพญานาคองค์นั้นน่ะเขาบอกเธอเปล่าว่าฉันชื่ออะไร
ไม่ได้บอกค่ะ
เพราะเธอไม่กล้าถาม หรือยังไม่ยังไม่ได้ถาม
ก็พาลงไปเมืองบาดาลด้วยไหม
หรือเขาไม่บอก เขา
ก็พาลงไปเมืองบาดาลด้วยนะ
เขาพูดง่ายเขาไม่บอกเขาชื่ออะไรใช่ไหม อ้าวแล้ว ก็มาฝันเจอว่าได้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอย่างนี้อย่างนี้เหรอ ฝันว่าเคยมานั่งแบบนี้แล้วเหรอ
ค่ะ
นั่งมานานแล้วเขาบอกเธอไว้นานยัง
ค่ะ
นานแล้ว
แล้วจะ
อ้าว
สามสี่เดือนไม่มีแล้วค่ะหลวงพ่อค่ะ
กี่เดือน โอเค
รู้อย่างนี้แล้วต้องการยังไงคะ
จะฝันตอนตอนหลังที่ลูกจากสื่อกับหลวงพ่อและกลับไปแล้วช่วงนี้
ถ้าพี่ไข่บอกทางแก้ไขไหม
ตรงนั้นกับที่กลับไปเหรอ
ค่ะ
ค่ะตอนที่หนูกลับไปแล้วหนูฝันบ่อย
เธอฝันหรือเขา
เขา
ได้ค่ะ
อ๋อฝันบ่อยเลยเหรอ
ค่ะบ่อยหลายเรื่องมากหลวงพ่อ
เทวดาพญานาคเขาประกบเธอแล้ว เพราะว่าเธอเป็น
ค่ะมาสี่กรรม
พวกพญานาคเหมือนกัน เธออาจจะเป็น เทพธิดาพญานาคเมืองบาดาลรู้สึกตัวเปล่าว่า
ได้ค่ะ ปัญหาต่อไปคือเรื่องการเงินหรืออาชีพ ค่ะพี่ไก่
เรา
เป็นเหมือน
ตอนที่หนู
มันขวางอยู่
ลูกหลานเขา
ก็มีมีอะไรพญานาคด้วยมีพญานาค
ผลไม้ชุบ
มีรูปปั้นพญานาคเจ็ดองค์ แล้วก็มีลูกแก้ว
ลูกแก้วด้วยเหรอ
มีลูกแก้วเจ็ด
เจ็ดสี
เห็น เห็นอะไรเห็นพระอะไรพระศิวะ
พระศิวะแล้ว
ตอนนั้นน่ะเขาฝันโดยที่ไม่รู้เรื่องเจ็ดวันไปอยู่สกลเลยใช่ไหมตอนหลังเธอมาดูเองใช่ไหม
ไม่รู้ ไม่รู้เลย ค่ะ ใช่แล้วหนูหนูก็มาดูหลวงพ่อวันนั้นเลยเอาหลวงพ่อว่าจะมาพระธาตุภูเพกหนูก็รู้วันนั้นเลย
แม่ไข่ไม่เลอะ
อ๋อเธอดูนั้นเลย
ค่ะตื่นเช้ามาแล้ววันนั้นเขาก็ฝันวันนั้นพอ้ดีค่ะหลวงพ่อ
โอ
และเธอก็ไม่รู้เรื่องที่นี่เขาจะไปไหนกันใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ครูแพนด้าอัดไว้นะ
แล้วเธอไปไล่เขาฝัน
ไม่ได้เล่า
ฝันถึงฉันเรื่องอะไรฝันถึงหลวงพ่อเรื่องอะไร
ฝันหลวงพ่อเรื่องอะไร
เรื่องที่หนูมากราบหลวงพ่อ
ที่มากราบหลวงพ่อ
เดี๋ยวก่อนฝันว่าฉันพาเธอไปไหว้พระสวดมนต์เหรอ ที่บ้านเธอเหรอหรือที่ไหน
ที่บ้าน
ที่ภูเขา
ที่บนเออบันไดสูงๆขึ้นไปสูงๆ
ตอนแรกที่บ้านก่อนที่
ไม่ใช่ตอนแรกที่บ้าน
ที่บ้านก่อนค่ะหลวงพ่อ
ครั้งแรกไปที่บ้านเธอ
ค่ะ
พาเธอขึ้นไปสวดมนต์ข้างบน
ค่ะ
แล้วมีครั้งหนึ่งมีหรือเปล่า
แล้วก็หลวงพ่อก็พาขึ้นไปบนบันไดสูงๆ
พระธาตุอะไรนะ
หลวงพ่อพาขึ้นบันไดสูงสูง
บันไดสูงสูงเหรอ
แล้วก็ขึ้นไปก็มีห้อง
ก็เนี่ยไอ้ภูเพชรท่านเออพระธาตุโอเค แล้วเธอก็เดินตามไปด้วย แล้วมีอะไรอีก
หมดเลย
เหลือแค่นี้
ก็ฝันฝันเห็นหนูฝันเห็นลูกสวดมนต์สวดมนต์อยู่ที่บ้านแล้วก็จะมีวิญญาณมานั่งข้างหลัง
เขาหรือเธอ
เขา
ถ้าเธอสวดมนต์ปั๊บจะมีเหมือนวิญญาณมานั่งหลังเหรอ
ฝันเห็นแม่เลยค่ะฝันเห็นแม่สวดมนต์แล้วก็จะฝันเห็นหนูแล้วจะเห็นเป็นวิญญาณอยู่ข้างหลังหนูเยอะ แล้วก็มีฝันเห็นวิญญาณ
เออ
มีวิญญาณวิ่งตามด้วยหลวงพ่อ
แม่ต้องรอนิด
วิ่งตามเธอหรือวิ่ง
วิ่ง
นึงเพราะ
ตามเขา
วิ่งตามหนูหนู
ว่า แบบนี้พวกนี้เข้ามาก่อนสามสี่คน
ขี่รถมอไซค์มากับเขาฝันขี่รถมอไซค์มากับเขาและวิญญาณจะวิ่งตามหนูกับเขา
ผีผีชุดขาวผมยาว
โอเค ค่ะ
ผมขาวยาวๆเหรอ
สองข้อค่ะ
วิ่งตามเธอหรือวิ่งตามหลวงพ่อ
วิ่งตามหนูตอนขี่รถกับแม่
ที่เธอทำเธอของเธอ
ค่ะ
ญาติเธอนั่นแหละ
แต่มันเหมือน
พวกบรรพบุรุษทั้งหลาย
มันวิญญาณวิญญาณนี้เหมือนมันมีคนเคยเห็นแล้วที่บ้านครั้งหนึ่งเขานั่งซ้อนท้ายมอไซค์ผู้ชายไป
เธอต้องเอาอันนี้ก่อน
เขาเห็นมีคนเห็น
นั่งซ้อนท้ายแฟนเธอไปเหรอ
ซ้อนท้ายคนอื่นค่ะ
คนอื่น
ค่ะ ผู้ชายซ้อนท้ายไป
วิญญาณนั้นออกจากบ้านเธอ
ค่ะแม่ข้อสอง
วิญญาณนั้นมันอยู่แถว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 นาแถวแถวนาแถวแถวบ้านเนี่ยนะคะ
แถวบ้านเธอ
มนุษย์ผ่านไปผ่านมาทุกวัน
แล้วเธอเคยเห็นด้วยตาเปล่าป่ะ
ไม่เคย
พี่
อ่ะโนนโนนให้แม่นี้
ฝันเห็น เห็นบ่อยป่ะ
แม่เบอร์อะไร
ก็ฝันสองครั้งค่ะ
ก็เห็นในวิญญาณนี้ของครั้ง
เห็นจริงเห็นไหมในบ้าน
ไม่เห็น
ที่ที่ตอนหนูตื่นขึ้นมาแล้วเห็นไง
สิบสิบสองสามสี่
ตอนนั้นหนูตื่นขึ้นมาแล้วหนูเห็น
ห้ามาด้วยกันใช่ไหมโอเคเดี๋ยวให้จบไป
เห็นเห็น เห็นเขานั่งหรือว่ารถอ๋อ
ไม่ต้องรอ ของแม่ต่อเบอร์สอง
ใช่
ผู้ชายนั่งอยู่ปลายเท้าแม่
ต่อเบอร์สิบห้า เดี๋ยวแม่ต่อ
นี่เหรอ
นี่เขา
เขามีผีในบ้านเธอเนี่ย
ถามลูก
แล้วก็เป็นแปด
เยอะตอนตอนมาสื่อกับแม่วันก็เยอะ
ลูกชายค่ะลูกชายก่อนเขาจะได้รับราชการ
เพราะว่ามันเป็นเหมือนของของแฟนเขา
ของเก่าแฟนเธอหมอผีใช่ไหม
เพราะว่าเขาทำพิธีอยู่ตรงในบ้าน
ไม่ท้วม
หลังนั้นเลย
ก็ไม่ผอมมาก
ที่ทำพิธีก็คือเขาอยู่ในนั้น
ค่ะ
อยู่ในบ้าน
ทุกวันนี้บ้านเธอยังมีผีอยู่ป่ะเธอคิดว่า เยอะ
ก็
ไม่ขาวมาก
ไม่เยอะ
เยอะค่ะ
เยอะ
พ่อแม่
เอาน้ำมนต์
ไม่ขาวเยอะ
เอาน้ำมนต์ไปกินเอาน้ำมนต์ไปให้พ่อเธอกินเอาน้ำมนต์ไปพรมที่บ้าน
อ่าเขาทำเป็นช่างซ่อมเครื่องมือแพทย์อยู่โรงพยาบาล
บอกผีเอาบุญแล้วไปได้เลยย้ายไปเลยเข้าใจเปล่า อันนี้
อันนี้ตอนนี้เขาทำอยู่ค่ะแต่ว่ายังไม่ได้รับราชการ
แล้วก็ จะมีตอนจะมาแล้วก็มีฝัน
ตอนนี้รับเป็นเงินรายวันอยู่
ฝันอะไรลูกหม้อดินอ่ะที่หนูฝันเห็น
ลูกจ้าง
เป็นลูกจ้างรายวัน
หม้อดิน
ตอนนี้เป็นลูกจ้าง
ฝันฝันว่าหนูขุดเจอหม้อดินแล้วหนูก็ทุบ
ถ้าจะปีหน้า
หลวงพ่ออะไรนะ
แตก
ฝันเห็นหม้อดินขุดเจอหม้อดินใกล้ใกล้ใกล้ๆตรงที่แฟนทำพิธี
หลวงพ่ออะไรวะ
เด็กเด็กเขาฝันเห็น
ค่ะ
ขุดดิน
ให้กับประเทศชาติ
หม้อดินครับหลวงพ่อแล้วใช่แล้วก็ทุบทิ้ง
หม้อดินเหรอ
ทุบแล้ว
หม้อ
ทุบทิ้งแล้วก็
พูดดังๆ
เห็นผีตายท้องกลม
พ่อเธอไปเลี้ยงไว้ในอดีตมันตามมา
อ๋อ
ได้ไหม
พวกเนี่ยเป็นผีที่พ่อเธอเอาไว้
แล้วลูกสาวอะค่ะ
เอาไว้เล่นคุณไสยไง
ก็อยากรับราชการ
แล้วมันก็ตามมา
ใช่เขาพูดอย่างนั้นหนูก็หนูลองถามเขาดูเขาก็ว่าอย่างนั้นเหมือน
เอาชื่อจริงเหรอคะสศิวรรณค่ะ
เหมือนเขาว่าเขาฝันเหมือนเขามีวิชาหลวงพ่อ
มีอยู่แล้วผีมันตามมาไงมัน
ศศิวรรณนามสกุลอะไร
สศิวรรณหงศิลา
ยังไม่แก่ยังไม่อะไรต้องตามไปตลอดทุกภพทุกชาติเคยใช้งานเขา เขาก็เลยต้องตามมาใช้งานพ่อเธอด้วย
สศิวรรณหงศิลาค่ะ
ใช่ตอนตอนลูกฝันเห็นเขาก็เหมือนวิญญาณเขาจ้องเขาอาฆาต
เขาอยากสอบเอ่อผู้พิพากษา
อาฆาตพ่อเขาหรืออาฆาตเรา
ใช่อาฆาตพ่อ
ยังค่ะ
ใช่เด็มอ๋อจับวิญญาณเราไปอยู่ในอยู่ในหม้อแล้วก็ไปบังคับบัญชาเขาก็ต้องตามแค้น
แต่ว่า ทนายทนายนี่ได้ไหมคะ
พ่อ ผัวเธอ
ทนายได้
แบบว่าต้องมีกรรมหนักเลย
ผู้พิพากษานี่ไม่เหมาะ
ไอ้พวกหมอผีเนี่ยตัวไม่รอดหรอก
และทนายกับผู้พิพากษาไม่เหมือนกันเหรอคุณ
แต่ว่ายังไม่เก็บใช่ไหมพ่อเธอ
ไม่เหมือนค่ะผู้
พี่
ไอ้
เขา
พิพากษาเขา
ผัวเธอ
ตอนนี้เขาก็เป็น
สูงสุดในศาลเป็นคนตัดสิน
เส้นเลือดหัวใจ
ไม่เหมาะ
ทนายเป็นคน
ไม่เหมาะ
ติดที่หัวเหรอ
แจงรายละเอียด
ได้คนแจงดีกว่าอยู่สูงไม่ได้
ใช่ค่ะ
มันเริ่มไปจะไปกดแล้ว
อ่านใจ เดี๋ยวหล่นลงมา
แล้วเดี๋ยวก็
อ๋อเดี๋ยว
เป็นทนายดีกว่า
เอามาพึ่งเอามาพาด
สามารถชี้แจง
ถ้าอายุเท่าไหร่นะ
ได้แต่ผู้พิพากษา
อายุสี่สี่สิบห้า
ไม่โอเค
สี่สิบเองเหรอ
ห้าสี่สิบห้า
เป็นทนายดีกว่าจะรุ่งกว่า
จะรุ่ง
แต่เขาก็เป็นคนนั่งสมาธิ
ถ้าพูดนี่
ใครนะ
เขานั่งสมาธิ
ค่ะ
นั่งสมาธิแบบเรียกผีไม่ได้นั่งสมาธิแบบไปพระนิพพานไปพระนิพพาน
ขี้เล่นค่ะขี้เล่น
กินตับอ่ะ
นั่งแบบว่าบริกรรม
หมดแล้ว
ผีเอ้ยผีเอ้ยผีเอ้ยเข้าใจเปล่า
เหมาะมากใช่ไหมคะ
มันนั่งสมาธินั่งหลับตาไม่ได้ว่าเอาบุญนะ
แต่เป็นผู้พิพากษาไม่เหมาะ
มันนั่งเอาพลังงานเพื่อจะไปบังคับผี
มันไม่ใช่สูงเกินดวงเขาไม่ใช่แบบนั้น การที่ว่าเป็นผู้ข้างล่างไม่ใช่ไม่ดีนะ
ผีนะต้องบังคับให้พวกนี้นั่งสมาธิเพื่อ
นั่นคือถูกเรื่องมาให้เป็นแบบนี้แล้ว
หลวงพ่อเข้า
เพื่ออะไรวะ
ก็จะทำไม่ดี
มาครับคนที่ยังไม่ขึ้น
แต่ถ้าเขาฝืน
เพื่อจะได้มี
คิวครับ
ที่จะไป
พลัง
ก็ต้อง
อยู่ข้างบนแล้วเขาอยู่ไม่
ของเขา
ขยับนิดนึงเดี๋ยวไม่มี
ได้เขาก็ต้องลงมา
เข้าใจป่ะ
ทางเดินครับ
อยู่ดี มันไม่ใช่
แล้วมันจะมีเกี่ยว
แน่
นะแม่
กัน
ตอน
อย่าไป
ไหมหลวง
นี้
บอกว่า
พ่อที่หลวงปู่เทพโลกอุดรว่าเขายังมีบุญอยู่ไหมหลวงพ่อ
มันสูงเกินไม่ใช่เพราะแต่ละคนถูกขีดและกำหนดมาแบบนี้
เขาก็ยังมีบุญอยู่อ่ะแต่ว่ามันก็ต้องเคลียร์กรรมเก่าไง
นะ แต่ ทนายได้
คนมันมีบุญด้วยกันทุก
กูเก่งชิบแป๋งเลย
ใช่ใช่
คนแหละแต่ว่ามีกรรมด้วย
ตอนนี้เหลือไว้
เก่งมาก
ขายไป
แต่ทีนี้
คือสิบ
เลยนะ
เรื่อย
เนี่ยเขาต้องเคลียร์กรรม
สองถึงสิบห้าเขามาด้วยกัน
ผู้ชายมาบวชห้าวัน
ก่อน
ใช่แต่นั้นก็จะเหลือไว้สองกับแปด
มันเขาเคยฝันตัวแฟนหนูเขาเคยฝันครั้งหนึ่งว่าเขาเดิน
ถ้ายังไม่ใช่ออกไป
ใครบอกแล้ว
ขึ้นไป
รอข้างนอกก่อนเนาะ
ไม่บอก
เหมือนเดินขึ้น
หนูเบอร์อะไรลูก
ต่อนะ
ไปมันเหมือนเป็นทางของ
ลูกการจ้างบอกว่า
หนูเบอร์อะไร
มันมันสบายมันโล่งเหมือน
ข้าพเจ้าขอถวาย
อ่ะหนูไปรอข้าง
ทางไปสวรรค์
ตัว
นอกก่อน
แล้วเขาเดิน
รับใช้ประเทศ
คุณแม่เบอร์อะไรคะ
เดินขึ้นไปแล้วจะมีคนยิง
ชาติชาติศาสนาพระมหา
เอ
ยิง
กษัตริย์
่อ
ธนูยิงธนูใส่
ข้าพเจ้าขอรับใช้
ยิงยิง
เดี๋ยวแม่จะ
เพื่อช่วยงาน
แล้วก็มีคนมาล็อก
ต่อ
ศาสนา
อ่า
คอ
พระมหา
เธอไม่ต้องไป
แม่
กษัตริย์
ถามหรอกเพราะว่า
รอข้างนอกให้แบบ
ต่อ
เขามีกรรม
นิดนึงเนาะ
ไปขอข้าพเจ้า
อยู่แล้ว
เดี๋ยวแบบนี้
เกี่ยว
สอบเข้า
เขามา
ของพวกเธอ
ราชการ
จ้ะเพราะตอนนี้เขามาด้วยกันให้เขา
ก่อนแล้วกันแล้วเธอมานี่มาทำอะไร
ก็พา
ไปก่อน
ตามนี้นะ
มาปฏิบัติ
แค่พานี่มาอย่างเดียวก็เ
น้อมถวาย
ค่ะ
ตรียมตัวไป
บุญชาติศาสนา
ของคุณแม่
ภูเพก
พระมหากษัตริย์
รอหลวงพ่อใช่ไหมคะ
ตามนี้
ค่ะ
มันเชื่อไหมเนี่ย
เอามารายงานตัว
กี่เบอร์อะไร
ก็น่าจะเชื่อนะ
เขาไอ้เทวดาประจำตัวเขากลัวว่ามึงจะไม่ไป
ถ้ามันไม่เชื่อจบเลย
น่าจะเชื่อ
ไม่ได้ไป
ทำมาหาไข่ดีกว่ามากไข่เฉดหัวง่าย
แล้วก็ฝันล่าสุดฝันล่าสุดก็คือ จะฝันเห็นแต่พระพุทธรูปองค์นี้
ไปอยู่ศรีสะเกษ
อ๋อดีแล้วไง
ค่ะ
มาประเด็นเยอะเลยว่ามัน
เอาไปร่วม ในพิธีนี้เข้าใจเปล่า
อ่ะ
ค่ะ
หมดคำถามแล้วใช่ไหมคะ
พญานาค พวก พญานาค
ค่ะ
อ่าเรียบร้อยมีอะไรก็เปล่า
เรื่องอะไรคะ
เรื่อง
เขาให้ถามสองเรื่อง
อยู่เจ็ดวันใช่ไหมอยู่กี่วัน
จ้ะ
อายุ
อยู่ในวันนี้
ใช่
เก้าวัน
เลย
ค่ะ
ทุกวันค่ะเก้าวัน
ให้สองข้อ
เก้าวันเหรอเก้าวันได้ไงวันนี้วันที่เท่าไหร่วะ
ลาพี่ไข่นะคะ
ค่ะ
วันนี้วันที่
คุณแม่เบอร์สิบสาม
ยี่สิบสาม
สี่
วันที่หนึ่งก็เดินทาง
ก็ยี่สิบสาม
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบหนึ่งอ่าเก้าวันตามนี้
ถามสองเรื่องนะคะอย่างลูกสองคนก็คือสองเรื่อง
ค่ะ
แม่แม่ไปรอแบบข้างนอกไปข้างนอกเลยค่ะ
ใหม่
เอาไม้ด้วยดอกไม้
เรียนชั้นอะไรมอะไรนะ
ปห้าค่ะ
ปห้า
ปห้าเหรอ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่ล่ะ
อินฟลูอินฟลู
สิบเอ็ดเหรอ
ใช่ใช่คือแม่เข้ามาด้วยกันเขามาล็อตเดียวกัน
อ๋อ ดีแล้วดีแล้วแล้วเธอรำเป็นหรือเปล่าวะ
ใช่แล้วเขาก็เรียกเขามานั่งรอก่อนตอนที่พ่อแม่แม่เลยไม่เข้ามา
เธอไปเรียนรำมาเหรอ เฮ้ยเธอ
เขาก็ให้เขาไปกันหมด
เขาเป็นเองเลย
เป็นเองเหรอเธอมีชุดมาป่ะ เอาไปรำข้างบนหน่อยเด้ ไปรำบนภูเพกเลยไปเด้ เอาเป็นนางรำไง แล้วเธอมีชุดหรือเปล่า
แบ่งยังไง
ไม่มีเลยเหรอ
โอเคอันนี้ให้น้อง
เธอจะไปทำไงวะมันมีเช่าเปล่าวะเช่าชุดเด็กเหรอเธอไปรำถวายไป
งั้นก็ให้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 ป้าเช่าให้ก็ได้ที่บ้าน
ที่บ้านมีป่ะไปเช่าเช่ามา
คุณแม่ชื่อที่คุณแม่ชื่อเที่ยงแก้วจันทร์ค่ะอยากสแกนร่างกายหาโรค
แล้วก็ไปเจอกันแล้วก็ไปรำข้างบนเด้ไม่รำก็แต่งชุดนี้ไปเลยขึ้นไป
นั่งตรงๆค่ะนั่งตรงกับพี่ไข่ตรงหันหน้าเข้าหาพี่ไข่อ่า
ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า เธอก็เคยฝันอยู่ไม่ใช่เหรอ
โอเค
ถามคุณยายคุณยายเกิดเป็นอะไรรู้สึกเป็น
สไตล์เดียวกันเลยใช่ไหม
เขาก็เป็นคนรำสวยด้วย
ยังไง
ทำตัวด้วยเหรอ
อยู่ที่คอ
อ๋อจะเป็นเกี่ยวข้องนางรำอ่าเอาเป็นว่าเตรียมตัวไปเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม
เป็นนานหรือยัง
ไปได้
เป็นได้ที่กว่า
เนาะ ตายาย
ถ้ามันพองเธอก็บอกว่าพองหนอ ถ้ามันยุบเธอก็บอกว่ายุบหนอ ถ้ามันไม่พองเธอก็ไม่ต้องทำอะไรหรอก ถ้ามันไม่ยุบเธอก็ไม่ต้องไปกั้นลมหายใจ หรือไปช่วยหายใจเหมือนกับเวลากลางคืนที่เธอนอนน่ะ
เธอนึกภาพว่ากลางคืนเวลาเธอนอนเธอก็ยังหายใจอยู่ป่ะ นั่นแหละอาเธอมือแตะท้องนะ ก็หลับตานะ ถ้าท้องมีการขยับแม้แต่เพียงเล็กน้อยที่มันพองออกมานะ เธอพูดในใจเลยว่าพองเนาะ ถ้าเขามีขยับยุบเข้าไปนะให้พูดในใจว่ายุบหนอ โดยที่ ไม่ต้องไปช่วยเขาไม่ต้องไปกั้นปล่อยให้เป็นธรรมชาติ ค่อยๆลืมตาขึ้น สบายกว่าเดิมนะ ให้เธอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะเอาใจเนี่ยจดจ่อที่ท้องอย่างเดียวนะ มันอาจจะแวบไปข้างนอกใช่ไหม ดึงกลับเข้ามาเข้าใจป่ะ แล้วก็พยายามให้มันต่อเนื่องยาวที่สุดใจจดจ่อดูนะ สังเกตดูนะมันมีพองเนี่ยนะ มันจะมีระยะใช่ป่ะมันจะไปพองเล็กค่อยๆพองค่อยๆพองค่อยๆพอง แล้วก็ค่อยๆยุบค่อยๆยุบค่อยๆยุบให้เธอเนี่ยสังเกต ให้เห็นอาการพองที่มันมีกี่ กี่ขณะ เข้าใจป่ะแล้วก็ยุบกี่ขณะคือทั้งรู้สึกเราก็เลยบอกว่าพองหนอ แต่ว่า เราจะปล่อยให้เขาเนี่ยพอง ตามที่เขาต้องการ แล้วก็ยุบตามที่เขาต้องการแต่ให้เราจำได้ว่า เขาเนี่ยพองได้ยาวขนาดไหนมีกี่ระยะยุบขนาดไหนมีกี่ระยะเข้าใจป่ะ ถ้าเธอเอามือแตะท้องหน่อยมันก็จะ มันก็จะบอกอาการได้อย่างชัดหน่อยเลยเข้าใจไหมอ่าทำ